ผู้โดดขึ้นเลยครับ โดดขึ้นเลยปะคอ โคมมาแล้วครับ กินอีกแล้วครับ อุ้ย บ่ได้ซ้ำบ่ได้ซ้ำ โอ้ อยู่น้ำบ่เลย ปลาบืนครับปลาบืนครับปลาดุกน้อยครับ บืนขึ้นมาทางครับ พออีกแล้วครับปลาดุกตัวหนึ่งครับ บืนขึ้นมาทางครับ ตัวนี้ตัวงามอยู่ครับ จับครับ กบโคมแล้วครับพี่น้องกบโคมแล้ว โคมกันแล้วครับ เริ่มโคมกันแล้วครับ จับ นี่ครับ สองตัวด้วยครับ เห็นอีกแล้วครับตัวหนึ่งครับ ตัวนี้บ่โคมครับ กำลังสิมาโคมกันครับ กำลังเขาหาคู่กันครับ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เห็นอีกแล้วครับ อุ้ย บ่ได้ซ้ำบ่ได้ซ้ำ อู้ไปไวขนาด ไปใส่เอ้บัด อ๋อเห็นไหนแล้วแล้ว เห็นแล้วแล้วไปใส่เอ้บัด เห็นแต่ต้นเขาตีง โอ้ยบ่ได้ซ้ำครับ เสียเลยบ่ได้ซ้ำ เจอกันอีกแล้วครับเจอกันอีกแล้วกบโคมครับกบโคม เจอกันอีกแล้ว ไอ้หนู ตัวอยู่เทิงนี่น่าสิเป็นตัวผู้นะครับอยู่ล่างน่าสิเป็นตัวแม่ ตัวผู้นี่ตัวน้อยๆครับ จับก่อน บนนี้ไปใส่เลยครับ ขอปลาคอครับปลาคอ เอาปลาคอกันครับ มาอย่างไรเนี่ย มาอย่างไร จับกันครับ โอ้ อยู่น้ำบ่เลิก โอ้ เขาอยู่น้ำบ่เลิกครับ ปลาคอ ใช่ล่ะ ผู้โดดขึ้นเลยครับ โดดขึ้นเลยปลาคอ โดดขึ้นมาจากนี่ครับ เดินไปเลย